ประชาชนและนักท่องเที่ยวนักขนาดปากันไปพักผ่อนกับครอบครัวบริเวณสวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีหงส์ขาวหงส์แดง เป็ดแมนดาริน ปลาคาร์ฟ และแปะแคะมินิปิกมิให้ชม ภายในอาทิตย์นี้ยังมีรถโบราณมาให้ได้พอได้กอย สร้างสีสันไทยฮู้พร้อมกับมีร้านค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าให้กินภายในงาน ทับซื้อเป็นการสร้างเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่ ที่สวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สุดคึกคักนะครับ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานำรถยนต์โบราณและรถยนต์คลาสสิกนักกว่า สิบ คันมาจัดแสดงโชว์ ซึ่งแต่ละคันอายุนักกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ปีทำให้มีเป็นที่สนใจกับประชาชนและนักท่องเที่ยว บางคนมาเป็นทีมจัดเต็มเลยนะครับ เพื่อมาถ่ายรูปกับรถโบราณโดยเฉพาะ Volkswagen รุ่น Karmann Ghia ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศเยอรมัน หรือว่าอายุนักกว่า หกสิบ ปี บัดเดี๋ยวนี้ราคาซื้อขายในท้องตลาดบ่ต่ำกว่า สอง ล้านบาท เหมือนเมื่อเจ้าของก็จะเอาเอาออกมาพอมากอยคือหมู่เฮาได้พอกันนี้นะครับ หลายคนบอกว่า เอ่อ บ่เคยหันยังบ่เกิดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรถโฟล์กเต่าสีฟ้าที่สภาพยังบ่เก่า ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หากนับอายุรถคันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบห้า ปี อย่างของคุณดำรงแดงจีนที่เป็นคนชอบสไตล์รถยนต์คลาสสิกเก็บรักษาสะสมไว้ และยังอยู่ในสภาพเดิมๆจากโรงงาน ขับไปทางใดก็ได้ตามปกติ นอกจากนั้นยังมีรถแถมหลายรุ่นที่นำมาจัดแสดงโชว์ เป็นการรวมตัวพบปะกันของคนรักรถ ทำให้วันหยุดสุดอาทิตย์นี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวนักเป็นพิเศษ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ น่าจะถึงหมื่นคนที่พาครอบครัวไปพักผ่อนและเดินออกกำลังกาย พอกอยความงาม ของหงขาวหงแดง แล้วก็เป็ดแมนดาริน ในสระเดียวกันนะครับ ก็มีฝูงปลาคาร์ฟ ไผไปมาพ่องแล้ว ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับ ส่วนบรรดาร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มขนม โอ้ นักกว่าร้อยร้านค้าที่มาเปิดขายก็มีนักท่องเที่ยว ปากันมาซื้อ ปากันเอาสาดมานั่งบริเวณสนามหญ้า เป็นบรรยากาศแห่งความสุขของครอบครัว นายราชพล อภิรติมัย ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า วันนี้เป็นการรวมตัวกันของเพื่อนๆที่มีรถคลาสสิก เป็นวันหยุดวีคเอนด์ เป็นการสร้างสีสันให้กับสวนแห่งนี้ ซึ่งกว้างนักกว่า สามร้อย ไร่ น่าจะเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ มาออกกำลังกายกันได้